สวัสดีพี่ๆ FC ทีมงานแกะกล่องพระใหม่นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับทีมงานแกะกล่องพระใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มี พระนะครับมาอีก1กล่องนะครับเป็นกล่อง เล็กๆนะครับเป็นกล่องไซส์ 00 นะครับ วันนี้จะเป็นรุ่นอะไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กล่องหนักๆนะครับน่าจะมีอยู่หลายเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับอันนี้ส่งมาจาก ทับค้อนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนะครับแล้วก็ มีกี่รุ่นนะครับ ปาดเลยนะครับเปิด นะครับช่วงนี้ก็จะมีพระเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่โอ้ นะครับเป็นกล่องสีม่วงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน นะครับ ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ คนทำพระ เป็นรุ่นอะไรเนี่ย รุ่นมงคล100 ปีนะครับเป็น รุ่นมงคล100 ปี นะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่มงคล100 ปีนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเทนะครับขออนุญาตเทเลย ขออนุญาตเท มีมาทั้งหมด1 4นะครับ4ละ6 8 10นะครับมีทั้งหมด10รุ่น นี่ นะครับมีมาให้ ทั้งหมด10รุ่นนะครับเป็นรายการลุ้นทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ10รุ่นนะครับเดี๋ยวเรามา ลองลุ้นกันดูนะครับว่าตัวอย่างเหรียญนะจะสวยขนาดไหนนะครับนี่ เดี๋ยว นะครับ ทีมงาน ขออนุญาต1รุ่นเอาอะไรดีนะครับ เหรียญนี้แล้วกันนะ อะไรก็ไม่รู้นะครับมานะครับมา ขออนุญาตแกะนะครับนี่โอ้โหซีนมาอย่างดีเลยนะครับซีนแบบดีมากเลยนะครับนี่ ซีนแบบ โอ้โห นะครับ มีคนทำพระด้วยนะฮะมี มา ขอให้ได้ขอให้โดนครับอันนี้มีเนื้อเงินหรือเปล่า ขอให้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่นะฮะกล่องสวยนะครับกล่องสวย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเหรียญนะครับนี่มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับผม ไปครับ ขอให้ได้ขอให้โดนเด้อสาธุ <laughs> นะฮะ เชียร์ตัวเองนะครับนะครับไปฮะพร้อมๆกันครับพร้อมๆกัน เป็นยังไงครับ เป็นยังไงฮะ เป็นยังไงครับ โอ้โหยังนะครับยัง โอ้ยเนื้ออะไรครับนี่เป็นเนื้อซาตินครับเป็นรายการที่12ครับผมโอ้โหลงยาอะไรครับรายการ12รายการ10ไม่ใช่นะฮะรายการ28นะครับ 12.28 นะครับนะ 12.28 มาดูฮะจะเป็นลงยาโอ้โหลงยาพื้นส้มนะครับนะ เป็นรายการลงยาพื้นส้มขอบดำนะครับนี่นะฮะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนถุงจะฉีกถุงฉีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกมานะครับนี่ฮะ นี่ฮะมงคล100 ปีครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ นี่ครับ เหรียญสวยๆแบบนี้ฮะ ดูด้านหลังครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับอุ้ยโอ้โหหมายเลข554นะครับ554นะครับ เกือบนะครับเกือบ นี่ฮะโอ้โห554ครับ นึกว่าเลขตองนะครับโอ้โหดีดูรายละเอียดนะครับนี่ นะครับ สวยๆเลยนะฮะเป็นเนื้อซาตินนะครับ นี่ครับ เป็นซาตินนะครับ โอ้โห นี่ฮะด้านหน้านะครับ นี่ฮะ ขออนุญาตซูมนิดนึงครับนี่โอ้ย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกหนึ่งเหรียญดีกว่านะครับนะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับขออนุญาตลุ้นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มาเหรียญนี้แล้วกันนะครับเหรียญอะไร น่าจะ สวยงามนะครับขออนุญาตลุ้นเพิ่มเติมครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญสวยฮะขออนุญาตลุ้นเองครับ <laughs> เหลือไว้ให้พี่ๆ FC อยู่ทั้งหมด8ลุ้นนะครับนะใครสนใจอยากปิดนะครับก็ติดต่อทักไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ คลิปวิดีโอนะครับใครสนใจนะครับสามารถที่จะทักทายเข้ามาได้นะครับ ราคารวมจัดส่งกันเองครับเบาๆครับมา อีกหนึ่งรุ่นครับอีกหนึ่งรุ่นนะเป็นอะไรครับผม เป็นเนื้ออะไรครับ12จุดอะไรเอ่ย 12ซาตินอีกแล้วครับ 12.23 ครับโอ้โห นี่ฮะ เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับแบบนี้ เป็นโอ้โหซาตินลงยาจีวรครับ ซาตินลงยาจีวรครับนี่ฮะโอ้โห สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ แกะเลยดีกว่านะฮะ แกะออกเลยนะฮะจะได้ ดูกันชัดๆไปเลยนะครับความสวยงาม นี่ฮะ กับเหรียญนี้นะครับ อันนี้ลงยาพื้นด้วยนะครับเป็นทองทิพย์ซาตินนะครับ ทองทิพย์ซาตินกับอัลปาก้าซาตินนะครับ มงคล100 ปีนะฮะ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับ โอ้โหหมายเลข อันนี้หมายเลข693นะครับเป็นหมายเลข693นะครับนี่ นะฮะ นี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะเหลืออยู่ทั้งหมด8ลุ้นนะ8ลุ้นใครสนใจทักทายกันเข้ามานะครับ โอ้โหเหรียญสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆครับ มาเอามาแบ่งปันกันนะครับในราคาเบาๆนะครับนะมีจัดส่ง แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับนะ โอเคนะฮะ สำหรับเหรียญ มงคล100 ปีนะฮะก็ ใครสนใจเก็บนะทักทายเข้ามานะครับ แหม่ สวยจริงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่รับชมมาจนจะจบคลิปนะครับ <laughs> นะครับนี่สวยๆเดี๋ยวขออนุญาตโชว์นิดนึงนะครับนี่แบบนี้ นะครับมา โอเคนะครับนะ ใครที่สนใจนะครับอยากจะปิดอย่างที่บอกนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆกดติดตามนะครับกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ทักทายเข้ามานะครับมีราคาพิเศษแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ต้องลาพี่ๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ